สวัสดีครับ รอบนี้ผมจะพามาดู ปกสลากการกุศลเนาะ จากคราวที่แล้วคลิปที่แล้วเกินไปตั้งแต่ 4-5 วัน 4-5 วันที่แล้วในคลิป ปกติ อันนี้เขาบอกว่าโครงการสนับสนุนส่งเสริมสถานพยาบาลของรัฐเพื่อจัดหาอุปกรณ์ห้องผ่าตัดและอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆสำหรับศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ ประมาณนี้พูดไปแล้วบอกว่าเห็นเลข 90 และอื่นๆก็ยัง มองยังไม่เห็นตัวเลขเนาะคราวที่แล้วอันนี้รูปจริงผมถ่ายมาผมซื้อมาเอง ผมไป ซื้อมาจาก แล้วก็ถ่ายมา ก็ ชัดเจน มีความชัดเจน ดูหลักๆก็ไม่เห็นนะก็ไม่เห็นตัวเลขก็เห็นแต่ตรง 90 นี้เนาะ2ตัวเลขเนาะ ดูยังไงอ่ะ พวกเราก็คาดหวังเนาะพอเห็นรูปก็คาดหวังว่า จะเห็น จะได้เหมือนงวดที่ผ่านๆมาเหมือนที่แล้วๆมาเนาะ เห็นก็คือเห็นไม่เห็นก็คือไม่เห็นนั่นแหละพวกเราก็ดูตามความเป็นจริงเนาะมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มี แต่พวกเราก็คาดหวังไว้ว่า คงจะมีบ้างแหละก็คงจะมีอะไรใบ้ให้พวกเราได้เห็นอะไรประมาณนี้แหละ เนาะ ก็พิจารณาดู แบบ ละเอียดก็แล้วกันรูปก็มีอยู่แค่นี้ดู เราดูตามจุดตามโซนต่างๆจะบอกว่ามันเหมือนมันก็เหมือนจะบอกว่ามันไม่เหมือนมันก็ไม่เหมือนแหละ เนาะใช่ไหม ผมว่าอย่างนั้นน่าจะให้ เป็นตัวเลขเลยเหมือนที่ บางครั้งที่ บอกว่าเออใช่เลยอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนั้นมันก็คง ไม่ใช่หรอกเนาะ มันก็คงไม่ใช่เกมที่จะให้พวกเรามองอะไรเงี้ยพวกเราหา เพื่อความสนุกเพื่อความสนุกเนาะ พวกเราเห็นก็เห็นอยู่ตรงเป็นตัวเลขนี่แหละ90เนาะ90ก็คือ90แหละ เห็นอย่างนี้เห็นแค่เป็นตัวเลขอย่างนี้ก็คืออย่างนี้แหละเนาะ ส่วนสำหรับในความคิดผมนะอันนี้90ก็จริงอยู่บางคนอาจจะเอ้ย90เนี่ยมันเหมือนได้น้อยอะไรงี้นะ ใช่ไหม มีความโลภเข้ามาในใจเนาะ ขอ3ได้ไหมอะไรประมาณนี้ เห็น2ตัวถ้า90จะมีจริงขอ อีกสักตัวได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหม มีความโลภเข้ามาในหัว ก็ คล้ายๆเอาพวกเราลองพูดเสียงคล้ายๆนี่นะ เสียงให้มันเพี้ยนๆไปเนาะ ก็เหมือนรูปมันแหละก็จะอาจถ้าจะเขียนเป็นตัวเลขก็อาจจะ อันนี้ไปก็คือใส่ศิลปะเข้าไปสักหน่อยนึง สำหรับสมมุติว่าศูนย์ใช่ไหมศูนย์การแพทย์พวกเราก็ตรงนี้ว่าศูนย์แล้วเนี่ย09098ได้ไหม ศูนย์การแพทย์อาจจะเพี้ยนเป็น098 ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะในความคิดของเรานะ ศูนย์การแพทย์098นี่ ได้3นะ3ตัวเลย อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ลองดู ลองหมุนดูลองหมุนดูทีนี้เราลองหมุนดูพิจารณาดูว่า เหมือนไหมทีนี้มีตัวเลขเหมือนไหม เหมือนที่พวกเราอยากจะได้ไหมคาดหวังไว้อะไรมั่ง ก็เห็นอยู่แค่กลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นตรงๆอยู่นะใช่ไหม เป็นตรงๆอยู่ ถ้าเป็นตรงๆอย่างนี้ก็คล้ายหนึ่งเนี่ยใช่ไหม ถ้าเป็นตรงๆอย่างนี้ก็คล้ายหนึ่งแต่ถ้าเรามองกลุ่มนี้ล่ะ กลุ่มเดียวกันนี้ล่ะขาวๆกลุ่มนี้ล่ะกลุ่มใหญ่กับกลุ่มนี้ล่ะ จะเป็น10ได้ไหม จะเป็น10หรือเป็น6ถ้าเป็นกลุ่มขาวใหญ่ๆเนี่ยเราลองมองแบบเนี้ย แล้วกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะเป็น9ได้ไหม เป็น7หรือเป็น9ลองมองอย่างนี้ ได้ไหมแล้วถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็เป็น6 6 9ถ้าเราจะมองให้มันคล้ายนะในความคิดเรามโนไป อะไรประมาณนี้ใช่หรือเปล่าหรือจะเป็นนี่เป็นยึกยักมาอย่างนี้ ที่เป็นเหลี่ยมๆมาอย่างนี้ นี่ที่มัน จะล่อหลอกพวกเราให้มันแตกปีกออกไปอย่างนี้ถ้าอย่างนี้จะเป็น2นะถ้ามาอย่างเงี้ย เห็นไหม ที่มาแปลกมาอย่างเงี้ยก็จะเป็น 6 2นะอย่างนี้ ใช่ไหม ถ้ามองอย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยมองอย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยก็คือ6นะ ถ้ามองกลุ่มนี้นี่ถ้ามองกลุ่มหลังนี่ ตรงหลังนี่กลายเป็น2เลยกลายเป็น6 2แต่ถ้ามองกลุ่มเนี้ยมันมีอันนี้2อันใช่ไหมตรงเนี้ยเป็นกลุ่ม9อยู่ เห็นไหมคล้ายๆนะกลุ่มนี้เป็น6เนาะ ได้ไหม ก็จะเป็นประมาณว่า6 9นี่6 9อันนี้ผม ไม่ฟันธงนะผมไม่ฟันธงเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนมองไม่เหมือน ผมก็พูดให้พวกเรามโนไปตามที่พวกเราคาดหวังนั่นแหละ ก็เห็นแต่90นั่นแหละเห็น <laughs> แต่ตัวเลข90เนาะ อย่างนี้ก็ เหมือนกันเหมือนกัน ถ้ามองกลุ่มนี้ก็เป็น69เหมือนกันถ้ามองแค่นี้นะ เห็นไหมกลุ่มนี้ ก็เป็น69อะไรประมาณนั้นแหละ ก็เห็นอยู่แค่นี้ เห็นอยู่แค่นี้ถ้ามองตรงๆอย่างนี้ ก็อันอื่นไม่เห็นเลยก็เห็นแต่ตัวเลข90เห็นแต่ตัวเลข90แต่ก็มีตรงนี้แหละมีสีขาว มีสีขาวที่ชวนให้คิดอยู่บอกว่าบางทีก็ เป็นเหมือน อันเนี้ยมันเต็มเหมือนสี่เหลี่ยมมันเต็มเนาะ แล้วตรงนี้ มันเหมือนไอ้วงกลมมันแหละแต่เหมือนวงกลมแต่ว่าเป็นการแบ่งเค้กอ่ะเป็นแบ่งเค้ก4ส่วนอะไรประมาณนี้เราพวกเราลอง จินตนาการดู ตรงนี้นะเป็น1ใน4อะไรประมาณนี้ คล้ายๆคล้ายๆ1ใน4ก็ประมาณ 25% เนี่ยคล้ายๆเราจินตนาการไป อะไรก็ว่าไปประมาณนี้ มองไปแล้วรายละเอียด ไปแล้วก็ ไม่เห็นเนาะก็ไม่เห็นเป็นตัวเลข ก็ไม่เห็นลักษณะว่าเป็นบ่งบอก ก็เห็นอยู่แค่นี้เองเห็นตัวเลข90ในความเป็นจริงที่เห็นอยู่ตอนนี้ อันอื่นก็จินตนาการไป เนาะ หรือพวกท่านเห็น โอเคไม่เห็นก็คือไม่เห็นเนาะเห็นก็คือเห็น พวกเราไม่ไอ้นี่มากเนาะ พวกเราก็ดูเป็นงวดๆไป ดูเป็นงวดๆไป ก็ประมาณนั้นแหละที่เราหมุนให้ดูแหละเห็นรายละเอียดแล้วรูปมันมีอยู่แค่นี้ ก็90นี่แหละ90ก็908 098อะไรนะศูนย์การแพทย์ลองเพี้ยนๆดูลองเพี้ยนๆดู เราลองเพี้ยนๆให้ ไอ้นี่ไป เป็น09นี่แหละ09แล้วก็098แล้วก็มี มองหันไปนั่นแหละหันไปก็เป็น69ลองหันไปแหละ เป็น62 69หรืออะไรนี่แหละประมาณนั้นพวกนั้นหันดู เนี่ยตามเนี้ย ลองคล้ายๆลองจินตนาการดูประมาณนี้แหละเท่าที่เห็น โอเคสำหรับการกุศลก็ พอแค่นี้ ก็น่าจะ ติดตามกันในงวดหน้าสำหรับสลากการกุศลเนาะว่ากันใหม่งวดนี้เห็นแค่นี้เท่านี้ เนาะ ก็ว่ากันไป ว่ากันไปเราไม่ดันทุลังเห็นก็คือเห็นไม่เห็นก็คือไม่เห็น ถ้าจะใช่อยู่ตรงนี้มันก็ใช่แล้วล่ะถ้ามันจะใช่นะ โอเคหวังว่าทุกคนจะโชคดีในงวดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ